เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะฮะ เรามาพบกับหัวข้อ motivate กันดีกว่าครับกับหัวข้อนะครับ winner attitude นะครับ กับท่านรองหล่อเหลาของเรานะครับอ่า ขอเป็นแปดนะครับ ให้พันตำรวจโทนะครับ เฉลิมพลซื่อสัตย์นะครับ หรือรองอาร์มครับ
โอเคครับ สวัสดีครับอ่า ขอบคุณมากครับ เพลงเกาหลีมากเลย <laughs> อ่าแนะนำตัวครับ พันตำรวจโทเฉลิมพลซื่อสัตย์ครับ อ่าหรือว่ารองอาร์มครับผม ปัจจุบันก็ยังรับราชการอยู่ครับ เป็นรองผู้กำกับสอบสวนสภ.ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีครับผม อ่าผู้เปิดโอกาสครับสารวัตรปั้มครับ อ่าผู้ให้การช่วยเหลือ ท่านอ่าสารวัตรโอ๊ตรองโอม แล้วก็พี่อ้อมพี่อาร์ตและพี่อูพี่จี๊ดครับ ขอเสียงปรบมือแปดแปดแปดให้กับ upline ของพวกเราด้วยนะครับ อ่าแนะนำตัวกันแล้วก็ขออนุญาต share screen นะครับ โอเค อ่ามาแล้วใช่ไหมเอ่ยเนาะ โอเคมาเริ่มต้นกันเลยครับอ่า The winner Attitude นะครับหรือทัศนคติแห่งผู้ชนะนั่นเองนะ ก็หัวข้อนี้ก็รับมอบหมายให้มาอ่า แชร์ให้กับเพื่อนๆฟังแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะให้มาทำความเข้าใจก่อนว่า ทัศนคติแห่งผู้ชนะเนี่ยคืออะไรสำคัญยังไงเริ่มต้นจากการ ผมอยากจะยกตัวอย่างบุคคล สำคัญของของโลกใบนี้คนหนึ่งแล้วกันอ่าเขาเป็นนักกีฬาระดับโลกเนาะ เขาชื่อว่า ไมเคิลจอร์แดนนะครับอ่าซึ่งเขาก็เป็นคนคนหนึ่งที่ อ่าโลกใบนี้เขาก็ขนานนามว่าเป็นคนที่มี ทัศนคติหรือนิสัยของ ผู้ชนะอ่าหรือคนที่กระหายอยากจะเป็นแชมป์นั่นเองเขามีวิธีคิดอยู่แปดข้อด้วยกันนะครับ เริ่มต้นที่ข้อที่หนึ่งเลยอ่าทัศนคติข้อแรกครับ มองความพ่ายแพ้เป็นเส้นทางสู่ความสำเร็จ อืม เขาบอกว่า อ่า ในตลอดชีวิตเนี่ยการเล่นบาสอาชีพของผมเนี่ย ผมชูตพลาดไปแล้วเนี่ย เก้าพัน กว่าครั้งเนี่ย แล้วก็แพ้ไปมากกว่าสามร้อยเกม โดยที่ในสามร้อยกว่าเกมเนี่ย มีถึงยี่สิบหกครั้ง ที่ผมต้องเป็นผู้ทำหน้าที่ชูตลูกสำคัญสำคัญ แล้วก็พลาดในที่สุดครับ ซึ่งมันกลายเป็นเรื่องปกติไปแล้ว นั่นก็เลยทำให้เขาเนี่ยมุ่งมั่นและพัฒนาตัวเองให้มากขึ้นจนประสบความสำเร็จในที่สุดครับ อืม ข้อแรกก็ว้าวแล้วเนาะ มาข้อสองเลยทัศนคติข้อสองครับ ต้องการมันมากพอครับ กระหายมันให้มากพอครับ อ่าจอร์แดนบอกกับโค้ชของเขาว่าเนี่ย ผมนะจะพิสูจน์ให้ดูเลยว่าผมจะซ้อมให้หนักที่สุด ตั้งแต่โค้ชเคยทำอาชีพมาเลยละกันอ่านี่คือคำพูดของอ่าจอร์แดนครับ ที่อ่าเป็นคำพูดที่มาจากคำบอกเล่าของคุณดีนสมิธซึ่งเคยเป็นโค้ชของจอร์แดนสมัยที่เรียนอยู่ในมหาลัยเนาะ แล้วก็โค้ชดีนสมิธเนี่ยเขาก็บอกว่า จอร์แดนเนี่ยก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วในสิ่งที่เขาพูดทำได้จริงๆนะครับ อืม ทัศนคติข้อสามครับ ฝึกฝนและยกระดับตัวเองอย่างต่อเนื่อง อืม ก็คือเจ็ดปีที่แล้วเนี่ยไมเคิลจอร์แดน อืมไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย นอกจาก การทุ่มเทให้กับการฝึก แล้วก็การซ้อมบาสเกตบอลอย่างหนักหน่วงตลอดเวลา และนั่นก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถสัมผัสกับแชมป์แรก ในชีวิตของเขาจนสำเร็จนั่นเอง นะครับ ทัศนคติข้อสี่ครับ อยู่กับปัจจุบันตลอดเวลาอ่าคุณคุณจอร์แดนเนี่ยเขาบอกว่าได้เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าอ่า สิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้เนี่ย เพียงอย่างเดียวเท่านั้น คือ เวลาณตอนนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะโฟกัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มกับเวลาทุกขณะ ที่เขากำลังทำการแข่งขันเท่านั้นนะครับ อ่า ทัศนคติต่อไปข้อที่ห้าครับ อ่าอย่าเพิ่งกังวลกับอนาคต ที่ยังไม่เกิดขึ้นครับ อืม ไมเคิลจอร์แดนบอกว่าคุณเนี่ย จะมีความกังวลเข้ามารบกวนมากๆเป็นระยะระยะ ตลอดเวลา จนอ่าเวลาที่จะต้องลงแข่งขันเนี่ยอย่าให้เอาอะไรมารบกวนในหัวคุณได้เลยจงโฟกัสกับสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ก็พออ่า เนี่ยครับควบคุมตัวเองให้ได้พอ นะครับ ทัศนคติข้อที่หกครับ จงทำให้ดีที่สุดอยู่ตลอดเวลา เขาบอกว่าแม้วันที่ปิดฤดูกาลแข่งขันครับหลังจากการปราชัยพ่ายแพ้ไปเนี่ยเทรนเนอร์ส่วนตัวของจอร์แดนได้เปิดเปิดเผยว่า เขาบอกเขาบอกกับจอร์แดนจอร์แดนว่า แล้วเราจะกลับมาเริ่มต้นใหม่นะ คุณน่ะบอกผมแล้วกันว่า คุณอยากจะกลับมาเมื่อไหร่ และสิ่งที่จอร์แดนตอบกลับมาก็คือ พรุ่งนี้เลย พรุ่งนี้เราจะกลับมาเริ่มต้นซ้อมกันใหม่ นี่คือคำพูดที่หลังจากจบทัวร์นาเมนต์ของการพ่ายแพ้มาเนาะ พรุ่งนี้เขาก็เริ่มซ้อมเลยเนาะ อ่า ทัศนคติข้อที่เจ็ดครับ ค้นหาศักยภาพ ภายในตัวเองและดึงมันออกมาใช้ อ่า มันจะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่สำคัญของชีวิตนักบาสอาชีพอ่าเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ที่ว่าแม้จอร์แดนจะมีร่างกายไม่สมบูรณ์ด้วยอาการอาหารเป็นพิษแม้ในชีวิต ที่ยากลำบากของเขามีสุขภาพเป็นอุปสรรคเนาะ แต่สิ่งที่จอร์แดนทำก็คือ การมองหาพลังจากภายในครับ โดยมองผ่านพ้นความเจ็บปวดของร่างกาย แล้วก็ดึงเอาพลังฮึดสู้เนี่ยที่อยู่ภายในตัวเองออกมาใช้ ซึ่งก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถพาทีมคว้าชัยชนะ ได้ในที่สุด แล้วในนัดนั้นก็ทำแต้มไปถึง สามสิบแปด แต้มอ่า ครับ ทัศนคติข้อที่แปดครับ ไม่สนใจครับ ว่าผู้คนจะคิดยังไง และก็ทำในสิ่งที่คุณอยากทำ วงเล็บนะ เพื่อตัวคุณเอง นี่มีเพื่อตัวคุณเองด้วย อ่า ก็คือในช่วงเวลาที่ไมเคิลจอร์แดนเนี่ย มันมีช่วงหนึ่งที่เขาเลิกเล่นบาสไปแล้ว แล้วก็หันมาเล่นเบสบอล ก็จะมีคนมากมายมาวิพากษ์วิจารณ์ โอ้ สิ่งที่เขาทำมันไม่ดูนู่นนี่นั่นไม่ดีนู่นนี่นั่น อ่ะ ก็คือเขาก็ไม่สนใจ แล้วก็ทำเต็มที่ในสิ่งที่เขาอยากจะทำจริงๆ นี่แหละฮะ ชีวิตของไมเคิลจอร์แดน เป็นไงฮะ ทัศนคติยอดเยี่ยมไหมครับ นี่แหละครับ เขา เป็นคนคนหนึ่งบนโลกใบนี้ที่ตั้งใจกับชีวิตมาก แล้วก็ทุ่มเท แรงกายแรงใจเนาะ ฝึกซ้อมฝึกฝน จนเขามีวิถีชีวิตที่ดีขึ้น หรือประสบความสำเร็จด้วยวิธีคิดแบบการเอาชนะ นะครับ ใช่ครับ จริงอยู่ว่า เป็นการยกตัวอย่างของบุคคลคนหนึ่งขึ้นมา แล้วทีนี้เราก็ลองมาเปรียบเทียบตัวเราบ้างล่ะ เราจะมี mindset หรือทัศนคติแบบผู้ชนะ หรือจะอยากจะประสบความสำเร็จแบบ คุณไมเคิลจอร์แดนได้ไหมอ่า อาจจะบอกว่าได้ แต่อาจจะยากหรือเปล่า เพราะโอ้ยเราไม่ใช่นักบาสเนาะ ไม่ใช่ คนที่เก่งขนาดนั้น ผมอยากจะบอกงี้ครับ เราลอง มาสำเร็จในธุรกิจที่ชื่อ แอมเวย์ ดีไหม คุณไมเคิลไมเคิลจอร์แดนเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จในสาขาอาชีพของเขา เรา ซึ่งเป็นคนธรรมดาคนหนึ่ง แล้วก็อยากประสบความสำเร็จในชีวิตเหมือนกัน ไม่ต่างจากคุณไมเคิลจอร์แดนเลย ถ้าเรามีทัศนคติ ที่อยากจะชนะบ้าง จะเป็นไปได้ไหมอ่าผมชวนมาคิดอย่างนี้ละกัน อยากให้ลองมองเป้าภาพใหญ่ครับ แล้วก็ทำภาพเล็ก มองเป้าภาพใหญ่ แล้วทำภาพเล็ก หมายถึงยังไง มันเปรียบเทียบเหมือนกับว่าเรากำลังซื้อกล่องจิ๊กซอว์เข้ามาในบ้านครับ เราแกะกล่องแล้วก็แกะถุงก็เท ชิ้นส่วนเล็กๆของจิ๊กซอว์เนี่ย แล้วก็พยายามจะต่อมัน สิ่งแรกที่เราจะทำ คืออะไรครับ ดูกล่องก่อนก่อนใช่ไหมว่าภาพใหญ่ๆมันคือภาพอะไร แล้วไอ้ตัวเล็กๆอ่ะมันจะไปวางตรงไหนก่อนหน้าก่อนหลังใช่ไหมอ่าสุดท้ายก็คือเราจะต้องทำสิ่งเล็กก่อน ทีนี้ ในความคุ้มค่า หรือในสิ่งที่เราจะได้รับ ภายใต้ธุรกิจแอมเวย์เนี่ย มันคือภาพใหญ่ ทุกคนคงไม่ปฏิเสธว่าเฮ้ยทุกคนอยากจะเป็นเพชรใช่ไหมครับ มีใครอยากเป็นเพชรกดแปดแปดแปดมาหน่อยครับรัวๆมาเลยอ่ะ ทุกคนรู้ครับว่าเป็นเพชรอะดี เพราะเราจะได้มีรายได้แบบมั่นคงแบบ passive เดือนละ สามสี่ แสนอ่ามีชีวิตที่อิสระไร้กังวลว่ากันไปเลยตามแผนธุรกิจ ทุกคนเป็นได้ครับ และทุกคนกำลังพยายามอยู่ ผมเชื่ออย่างนั้น นี่คือภาพใหญ่ แต่น้อยคนก็รู้บ้างไม่รู้บ้างว่าเราต้องทำสิ่งนี้ใช่ไหมครับ ผมชวนให้คิด โอ้ สร้างสิครับ แพลตินัมหกสาย เราจะได้เป็นเพชรอู้จะทำเป็นแพลตินัมทำไงดี การจะเป็นแพลตินัมท่านที่ฟังแผนธุรกิจมาก็พอจะทราบแล้ว หรือถ้าท่านท่านไหนที่มาเป็นคนใหม่แขก วี ไอ พี ของเราในวันนี้เนาะก็ลองปรึกษาคนที่ชวนท่านมานะครับ เป็นแพลตินัมครับ อยากเป็นเหรอ ต้องทำยังไงล่ะ ก็ทำให้ถึงครับ เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เบรกครับ ให้ได้ หก ครั้งใน หนึ่ง ปีนะครับ หนึ่ง ปีใดๆ สิบสอง เดือนครับ อ่า จุดเริ่มต้นของเราก็คือเป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ให้ได้ในเดือนที่หนึ่ง ก็คือเป็นเข็มเงินให้ได้ก่อน ว่ากันเถอะ อยากจะเป็นเข็มเงิน เป็น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทำไงครับ ก็ต้องเข้าใจการสร้างคอนเซปต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก่อน อ่า ลองถาม upline ที่ชวนท่านมาเนาะ สำหรับคนที่ยังไม่เคยฟังแผน หรือการสร้าง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สี่จุด เริ่มต้นจากตัวเราก่อน สามหมื่น พี พี วี ส่วนตัว อืม ยังดูว่ายากเกินไปใช่ไหมอ่ะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน สามหมื่น พี วี มันคืออะไร มันเกิดจากอะไรอ่ะ ลองคิดตามเนาะ มันอาจจะเกิดจากการสร้างกลุ่มผู้ใช้สินค้าขนาดเล็ก เช่น อ่า มี มีคนใช้สินค้าหรือผู้ใช้สินค้าดูแลสุขภาพเนี่ย อย่างเช่นเซ็ต Good Morning Nutrition เนี่ย สักสิบคนได้ไหม ที่เราไปแนะนำเขา ไปช่วยเขาไปดูแลสุขภาพเขาเนี่ย หรือจะเป็นโปรแกรมลดน้ำหนัก อ่า ซี เอ ดี Fit หรือการแนะนำสินค้าตัวเล็กตัวน้อยจนถึง พี วี สูง เหมือน เหมือนอย่างที่ อ่า คุณเบนซ์ได้แนะนำไปก็ได้ครับ หรือผมจะยกตัวอย่างง่ายๆก็ได้ Good Morning Nutrition ตอนนี้เป็นสิ่งที่คนไทยกำลังตื่นเต้นมากเนาะ ทำการตลาดก็ง่าย เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพไปแก้ปัญหาในมื้อเช้าให้เขา อ่า สิบคนครับ สัก สามหมื่น พี วี อ่า ฟังอย่างเงี้ยมันอาจจะเริ่มง่ายขึ้นแล้ว ถ้ายังยากอีกนะ เอามาตรงนี้เลยแล้วกัน ใช้สินค้าครับ เพื่อนๆในห้องวันนี้ก็น่าจะเคยใช้แน่นอน ไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่ง หรืออาจจะทั้งหมดในนี้ก็ได้ สินค้า แอมเวย์ ดีไหมครับนะช่วยช่วยพิมพ์มาบอกหน่อย ดีไหมฮะ ไม่ใช่ดีธรรมดาครับ ดีที่สุดในโลกเป็น world class product กล้าพูดได้อย่างเต็มปากอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะสำหรับคนที่เคยใช้มาแล้วหรือกำลังจะศึกษานะครับ เขาจะรู้เลยว่าสินค้าของ แอมเวย์ เนี่ยทั้งมีประสิทธิภาพนะครับ ประโยชน์ก็เยอะประหยัดด้วยอ่าประหยัดด้วยคุ้มค่าด้วยปลอดภัยด้วยแล้วก็รับประกันความพึงพอใจด้วยห้าปอเลยเนาะบางคนยังไม่รู้เลยว่าสินค้า แอมเวย์ ของเรานะนอกจากจะดีแล้วยังประหยัดอีกด้วยถูกไหมฮะถูกไหมฮะอ่าก็คือสรุปก็คือเราคือวงกลมวงแรกครับใช้สินค้าก่อนเลยอันดับแรกเพราะมันคือสิ่งที่จำเป็นจะต้องใช้ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วก่อนที่จะไปคิดเรื่องอื่นนะฮะใช้สินค้าให้ได้ก่อนก็แค่ซื้อมาใช้เท่านั้นเองยังไม่ต้องรีบไปบอกต่อใครหรอกแต่ซื้อมาใช้จนรู้ว่าตัวเนี้ยดียังไงอ่าหรือเรียกเขาเรียกว่าใช้แบบพินิจพิเคราะห์ใช้ให้เห็นผลใช้จนเป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์อืมคนหลายคนเนี่ยผมบอกได้เลยว่ามักจะมาตกม้าตายตอนนี้แหละคือมีปัญญาซื้อแต่ไม่มีปัญญาจะตืดตืดตืดเอ้ยอาจจะแรงไปหรือเปล่าไม่รู้นะอ่าผมผมฟังในลิงก์มาผมฟังในลิงก์มาก็เขาอธิบายว่าเราทั้งหลายคนเนี่ยทุกคนเนี่ยมีกำลังที่จะซื้อครับแต่ไม่รู้จะใช้ยังไงหรือขี้เกียจใช้หรือไม่รู้วิธีใช้คือขาดทักษะในการใช้สินค้าเขาก็เลยไม่เข้าใจว่ามันดียังไงพอไม่รู้ว่าไม่ไม่รู้ว่าดียังไงก็เลยไม่รู้จะแชร์ยังไงเอาพูดตรงๆพอไม่รู้จะแชร์ยังไงนั่นแหละครับคือจุดที่อาจจะไปต่อไม่ได้ของท่านท่านนั้นก็เลยแนะนำว่าจุดเริ่มต้นเลยคือใช้สินค้าครับไม่ได้ยากเลยเนาะอ่าทีนี้ผู้ชนะคืออะไรในมุมผมผมขอใช้คำว่าผู้ชนะคือผู้ชนะใจตนเองครับยังไงเอ่ยชนะในเรื่องของวินัยเล็กๆน้อยๆทุกวันนี่แหละหรือ small win นี่แหละเมื่อกี้คุณเบนซ์ได้พูดไปแล้วผมก็ขอขอมาขยายความในในเรื่องราวเหล่านี้แล้วกันเนาะ small win ครับเริ่มจากวินัยเล็กๆในทุกๆวันข้อที่หนึ่งเลยตั้งใจใช้สินค้าครับเหมือนเมื่อกี้ที่ผมพูด ข้อสองครับฟังลิงก์ ข้อสามครับ เข้าเรียนรู้ทุกทุกการประชุม ข้อสี่ผมเน้นตัวหนาเลยนะ ออกไปครับออกไปลงมือทำเคสกันเยอะๆเลยอ่า ไปทำกันเถอะ ข้อที่ห้าครับ คุยกับ upline เยอะๆรัก upline ให้เยอะๆรักมากๆเลยเพราะเขารักเราที่สุดแล้ว มาดูข้อแรกเลยตั้งใจใช้สินค้า อืม ผมเนี่ยก็เป็นคนคนหนึ่งเนาะที่เคยอ้วนมาก่อน วันหนึ่งก็มาเจอ upline upline แนะนำให้ลองเฮ้ย อาร์มลองใช้ บอดี้คีดูดิใช้นิวทริไลท์ดูดิอ่าผมก็ลองเปลี่ยนดูเนาะตั้งใจใช้สินค้าเลย อ่าระหว่างฝึกอยู่กับอ่าสวัสดิ์ป้ามเนี่ยหนึ่งเดือนเต็มๆเนี่ย ไม่มีหลุดเลยสักวันนะ แล้ววิถีชีวิตก็เริ่มเปลี่ยนไป เปลี่ยนจากแก้วที่ถืออยู่เห็นไหมเป็นน้ำเก๊กฮวยนั่นเอง <laughs> เปลี่ยนเป็นแก้วสีแดงเนาะเป็นเอ่อบอดี้คีเชคนะครับ แล้วก็รูปร่างเราก็เปลี่ยนไปครับ เป็นผลิตผลของผลิตภัณฑ์ ไม่ยากเลยใช่ไหม แค่ตั้งใจใช้สินค้า อืม มีวินัยทุกวันเรื่อง small win เรื่องการฟังลิงก์ครับ ทุกคนน่าจะเคยฟังลิงก์ละผมเชื่อ ปัญหาคือฟังยังไง เคยติดไหมเคยติดไหมฟังยังไงฟังลิงก์รู้ฟังลิงก์เคยฟังฟังจบไหม ไม่แน่ใจ ฟังตอนนอนก่อนนอนตอนอาบน้ำ ตอนขับรถหรือตั้งใจฟังแบบนั่งจด อืมมันก็มีหลายแบบเนาะ ผมก็จะบอกว่าของผมเนี่ย มันมีทั้งหลายเวอร์ชันเลยที่พูดมาทั้งหมด แต่การฟังลิงก์ที่ดีที่สุดก็คือฟัง เพื่อเข้าใจและนำไปถ่ายทอดได้ เก็บคำพูดเก็บรายละเอียด สามารถนำไปถ่ายทอดได้ครับ ทุกลิงก์นะครับมันมีประโยชน์มากๆเลยเนาะทั้งให้วิธีคิดวิธีการ ให้ motivate ให้กำลังใจเนาะ และการออกไปทำเคสทุกครั้งเนี่ยเราที่ที่เราไปเจอปัญหามาต่างๆที่ไปต่อไม่ได้มันเจอทางตันเนี่ยกลับมาฟังลิงก์ทุกครั้ง รู้รู้วิธีการแก้ทั้งหมดเลยครับ ดังนั้นแล้วลิงก์เนี่ยมีประโยชน์มหาศาลเลยเนาะ มาฟังลิงก์กันนะครับ ข้อที่สามครับ เข้าเรียนรู้ให้ได้ทุกการประชุม ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือ onsite สำคัญหมดเลยครับ อย่างวันนี้เพื่อนก็มาฟังซูมกันเนาะก็จะเป็น การเรียนรู้แบบออนไลน์เนาะ ตั้งใจกันมากเลย ไม่เคยพลาดครับ เพราะการเรียนรู้เนี่ย เราจะเจอหน้าเพื่อนๆที่อยู่ใน center ในกลุ่มที่ผลัดกันมาแชร์ประสบการณ์ความสำเร็จหรือการออกไปทำงานออกไปทำเคสต่างๆแล้วก็เก็บเกี่ยวตรงนี้แหละฮะมาเป็นประสบการณ์ของเราบ้าง เอาไปใช้งานของตัวเราเองบ้างเนาะ และแล้วก็ได้กำลังใจด้วยจากเพื่อนๆในกลุ่มผมเนี่ยยอมรับตรงๆเลยว่า การไป center ของผม โดยเฉพาะแบบ on-site นะฮะ ที่ที่อ่าซีซั่นมอก็ดี หรือที่ที่โนเลดก็ดี หรือที่ซีซันซันก็ดีเนี่ย ผมได้รับพลังงานทุกครั้งเลย ผมผมเจอหน้าเบนซ์คุณเบนซ์เมื่อกี้ครับ ผมรู้สึกว่าคนนี้น่าทึ่ง น่าสนใจ ต่างคนต่างให้กำลังใจกัน ผมเจอน้องเฮเลน เขาเป็นคนน้องน้องที่สดใสน่ารัก เก่งมาก พูดเรื่อง artistry นี่ป๋อเลย อ่าเห็นไหมครับ ผมไปเจอล่าสุดก็ไปเจอคุณอ๋องที่ House Meeting คนนี้ไม่ธรรมดา มาใหม่แต่แรงมาก คุณรี่ พี่โก พี่พี่กัง พี่แชร์ ทุกคน พี่ป๊อป พี่กวาง เป็นแรงเหวี่ยง เป็นแรงใจให้ผมมากๆ ผมรู้สึกประทับใจมากกับการไปเรียนที่ center ครับ ดังนั้นผมก็เลย cheer up ว่าทุกคนครับ อย่าขาดการประชุมเลย เพราะงานประชุมที่คุณขาดเนี่ย คืองานประชุมที่ดีที่สุด คุณไม่ควรพลาดเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ่า ข้อที่สี่ครับ ออกไปทำเคสกันเถอะ อืม เพราะอะไรครับ เพราะธุรกิจเนี้ยมันคือธุรกิจของเรา เราเป็นเจ้าของธุรกิจแอมเวย์นะครับ อย่าลืมนะ อ่า ลองเปรียบเทียบว่า ถ้าเราไปเป็นเจ้าของร้านอาหารเหมือนภาพทางซ้ายเนี่ย เจ๊ไฝเนี่ยทำทำหยุดหยุดเปิดเปิดหยุดหยุดได้ไหม เปิดสามวันปิดห้าวัน เจ๊งไหม เจ๊งเนาะ เออ ถ้าเป็นตัวเราบ้างล่ะครับ เราเป็นเจ้าของร้านแอมเวย์ที่ชื่อว่าเอออาร์มแอมเวย์จำกัดอะไรเงี้ย บริษัทอาร์มแอมเวย์จำกัดเงี้ย เป็นเราเราก็อยากจะเปิดหน้าร้านทุกวันถูกไหมครับ ออกไปทำเคสเถอะครับทำเคสคือทำเคสนะฮะ อันนี้อันนี้ผมขอขมวดปมนิดหนึ่ง มันมีช่วงต้นที่ผมทำธุรกิจกับอ่า upline เนี่ย ไอเราก็เถียงกันอยู่ทะเลาะกันอยู่ ไอ้ป้ามป้ามก็บอกว่าเฮ้ยมึงอะไม่ทำเคส เขาจะใช้ภาษาพ่อคุณเนาะ มึงอะไม่ทำ ผมก็เถียงไปว่า กูทำ กูทำอยู่เนี่ยเอออะไรทำอะไรของมึงอะเนี่ยกูโพสต์อยู่ กูทักคนอยู่ อันเนี้ยไม่เรียกว่าทำ ถูกต้องไหมฮะ ถูกต้องไหมฮะ อันนี้เข้าใจตรงกันเนาะทำเคสคือออกไปทำสิบห้า plus บี เอ็ม บี เค Essential Food อ่า e-Spring Atmosphere ก็ว่าไป Artistry ว่าไปอ่างานพื้นฐานก็ว่าไป แต่การทำเคสจริงๆเนี่ย ขอให้มันเป็น สิบห้า พัทจริง ๆ อันนี้คือข้อต่างเนาะ เพราะบางคนก็ยัง confuse อยู่ว่าทำคืออะไรกันแน่ เลยขยายความว่าคือการออกไปทำเคสครับ ให้มันเป็น small win ที่ทำได้ทุกวันทุกวันเนาะ โอเค ข้อต่อมาครับ list รายชื่อผู้มุ่งหวังไปคุยกับ upline ทำไมต้อง list รายชื่อ โอ้รายชื่อนี่ โคตรโคตรจะมีคุณค่าเลยครับ เพราะรายชื่อคือลายแทงขุมสมบัติของเรา เราจะต้อง list รายชื่อให้ได้เยอะที่สุด โดยที่ไม่ต้องวิเคราะห์นะ แล้วก็ไปคุยกับ upline ครับ คุยให้ได้ทุกวันยิ่งดีเนาะ เพราะ upline แหละจะคอยประเมิน จะคอยวิเคราะห์ให้กับเรา อย่างเหตุการณ์เนี้ยมันมันคือเหตุการณ์ที่ผมตัดสินใจจะเบรกเนาะ เหลืออีกสิบวันแล้ว จะหมดเวลาอยู่แล้ว ผมก็ list รายชื่อตั้ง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 เลย ไปคุยกับ upline ให้ upline วิเคราะห์แล้วก็พากันออกไปทำเคสออกไปทำงานเนาะ ก็เบรกได้ในเดือนนั้น นะครับ ภาพภาพนี้ครับ ผมให้เพื่อนๆทายว่า ผมกำลังทำอะไรอยู่ แน่นอนทุกคนตอบว่าวิ่งแน่ ไม่ใช่วิ่งออกกำลังกายอะ ที่นี่ที่ไหนพอมีใครพอทราบไหมฮะ <laughs> ลองถามเล่นๆ อ่าน่าจะเป็นช็อป แอมเวย์สักที่หนึ่งเนาะ นี่ครับ ผมวิ่งไปข้างหน้า เจอเจอทางแยกทางซ้ายกับทางขวา ทางซ้ายไปช็อป ทางขวาไปห้องน้ำ <laughs> มีคนเดียวที่รู้ครับ คือ upline ผมเอง เพราะว่าถ่ายรูปนี้ จริงๆแล้วผม ปวดขี้ฮะ เลี้ยวขวา เออ ถูกต้องครับโอ๊ต รีบก่อน เพราะอั้นมาแล้ว เนี่ยเราเราอั้นอั้นทั้งขี้ อั้นทั้งยอด อั้นทั้งออเดอร์มาแล้ว ก็ไปไปจัดการให้เรียบร้อย แล้วก็เลี้ยวซ้ายไปเนาะ เป็นวันท้ายๆแล้ว สุดท้ายแล้ว ที่ ก่อนที่ช็อปจะปิด แล้วก็ก่อนที่ผมจะเบรกในวันสุดท้ายครับ ออเดอร์เยอะมากวันนั้น แล้วก็สุดท้ายก็เบรกจริงๆ เนาะ ตกลงอั้นอะไรดี อั้นอั้นออเดอร์ดีกว่าเนาะ เอ่อ การเบรกมันมันก็ จะ ยากก็ว่ายากไหม ไม่หรอก ผมว่ามันน่าจะง่ายนะ ถ้าถ้าจะเอาจริงๆมันก็ทำได้ครับ วิ่งให้สุดครับ แล้วก็เอาชนะมันให้ได้ เอาชนะใจตัวเองเนาะ สรุปก็ครับ ก็ small win ครับ เริ่มต้นจากวินัยเล็กๆ ชนะมันให้ได้ครับ ตั้งใจใช้สินค้าฟังลิงก์เข้าเรียนรู้ออก ไปทำเคส แล้วก็คุย upline ทุกวันนะจ๊ะ ทุกวันนะจ๊ะ คือหมายความว่าที่บอกว่าเอาชนะเนี่ยคือเอาชนะใจตัวเองนี่แหละ ทำให้ได้ทุกวัน ทุกวันไปเลย เออ ไม่ใช่ว่าทำบ้างไม่ทำบ้าง อันนี้ไม่เอาเนาะ อันนี้ไม่เรียกว่าชนะ อันนี้เรียกว่าแพ้ แพ้บ้างชนะบ้าง เป็นวันเว้นวันไป คุณรู้จักชยานนท์ไหมครับ มีใครรู้จักไหม เออผมว่าในนี้ไม่ไม่น่าจะมีใครรู้จัก มีผมรู้จักคนเดียว อ่ะ มาดูคลิปนี้กัน อึ๊บ
มาครับทางด้านชยานนท์ชยานนท์ไปล็อกหลบแล้วโล่งๆยิงลูกนี้กองเชียร์เฮโอ้โห ชอบจริงๆชยานนท์ โอ้ยโอ้ยชอบจริงๆชยานนท์
<laughs> เนี่ยครับชยานนท์ เกอร์ไหมเฮเกอร์เลย ก็หลายๆคนอาจจะเห็นในช่อง TikTok หรือ YouTube บ้างเนาะชยานนท์เนี่ยมันคือ น้องคนไทยคนหนึ่งอ่ะที่เป็นนักฟุตบอลจากบ้านนอกเนี่ยจากจังหวัดหนองคายนี่แหละแล้วก็เข้ามาเตะบอลในในกรุงเทพในรายการรายการหนึ่งเนาะ เขาตั้งใจยิง สุด สุดฝีมือเขาละลูกเนี้ยตั้งใจยิงแล้วก็ตรงกรอบด้วยนะ แต่เขาไม่เคย กลับไปดูเลยว่ามันมันมันเป็นประตูหรือเปล่า แต่หันหลังมาให้กองเชียร์แล้วก็ดีใจเกอร์แล้วก็ทำท่านี้ไว้ เป็นลูกตัวเอ็น นี่คือท่าประจำตัวเขา แล้วก็ เนี่ยคลิปนี้กลายเป็นไวรัลดังไปไปถึงนู่นแหละพรีเมียร์ลีกเลยเออเออพรีเมียร์ลีกเลยนะ ก็ มีแต่คนให้กำลังใจแล้วก็สงสารไปในตัว ก็คือผมจะสื่อเรื่องอะไรครับ นักกีฬาฟุตบอลเนี่ย เขามีหน้าที่ครับ หน้าที่ของเขาก็คือเลี้ยงบอล ไปยิงประตูให้ตรงตาข่ายให้เป็นประตู เท่านั้นแหละ โดยที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าจะชนะหรือไม่ชนะแม้ว่าเขาอยากจะชนะในเกมครับ แต่ใครจะไปรู้ว่าเขาอาจจะแพ้ในเกมก็ได้แต่หน้าที่เขาครับคือการเลี้ยงบอลไปยิง ให้มันเป็นประตูครับให้มันตรงตาข่าย ไม่เข้าก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้ยิงครับ อย่างน้อยๆถ้าถ้าไม่ยิงเนี่ยไม่เข้าแน่นอน เราคือนักธุรกิจแอมเวย์ครับ แล้วก็เป็นตัวจริงแล้วด้วย ยืนบนสนามเลี้ยงบอล ไปยิงประตูเหมือนกันไม่ใช่ตัวสำรองที่อยู่ข้างนอกสนามซะหน่อย ดังนั้นผมก็เลยเชียร์ครับทุกคนว่า หากมีความกระหายที่จะ ประสบความสำเร็จหรืออยากได้ชัยชนะเนี่ย ยิงสักทีครับอย่าเอาแต่ เพ่งเล็ง จ้องมันอยู่อย่างนั้น มันก็ไม่เป็นประตูสักที ยิงเสียดีกว่า อย่างน้อยๆถ้ามันเหินคานข้ามคานฉลับซ้ายขวามั่งอย่างน้อยก็ได้ยิงครับ มันอาจจะมีจังหวะฟุเข้าประตูก็ได้เนาะ นักกีฬาฟุตบอลไม่มีครับ เลี้ยงไปอยู่หน้าโกปุ๊บ ตั้งใจเล็งและยิงปั้งเอ้าข้ามคาน ก็เลยเดินคอตกมาข้างสนามแล้วบอกโค้ชโค้ชครับ ผมท้อ ผมอยากจะให้คาถาแบบนี้ครับ ล้มเหลวได้ ก็ยังเออล้มเหลวก็ยังได้ประสบการณ์ครับ แต่ถ้าท้อแท้เนี่ย หรือหรือล้มเลิกไปเลยเนี่ย เราจะไม่ได้อะไรเลย ถูกไหมครับ ล้มเหลว ยังได้ประสบการณ์ครับยังได้บทเรียน เอาไว้ไปแก้ไขเอาไปไปลุยกันต่อ ก็ยังได้ แต่ถ้าท้อแท้เนี่ย จะไม่ได้อะไรเลย ท้อได้ครับแต่อย่าท้อนาน จะท้อนานไปถึงไหนล่ะ ถูกไหมผมให้เวลากับตัวเองเนี่ย สิบวิพอ อืมผมผมให้ให้ตัวเองเลยถ้าถ้าวันไหนที่ผม อ่าทำเคสแล้วมันไม่ได้เจอปฏิเสธหรือว่าไปเจอเรื่องราวอะไรในชีวิตที่มันแย่ๆแบดๆที่มันมากระทบจิตใจเราเนี่ย ท้อได้ แต่อย่าเหี่ยวนานครับ บอกกับตัวเองเลยว่าให้เวลาสักห้านาทีสิบนาทีไม่เกินนี้พอ ครบเมื่อไหร่เลิก กลับมาลุยต่อกลับมาตั้งหลักใหม่ตั้งสติให้ทัน นะครับ แล้วเราก็จะได้มีขวัญและกำลังใจในการไปลุยเคสกันต่อแน่ สรุปก็คือ ทัศนคติของผู้ชนะคือชนะใจตัวเองครับ อยากจะฝากทิ้งท้ายให้กับ พวกเรา มีขวัญกำลังใจรับ ปีใหม่ที่จะถึงนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือ สองพันยี่สิบห้า นี้ครับ พบแต่ความสำเร็จครับตั้งใจ ในธุรกิจแอมเวย์หรือตั้งใจกับชีวิต นะครับขอให้เป็นผู้ชนะเสมอเลือกก็ขอให้เลือกถูกเสมอครับและพบกันกับ ความสำเร็จครับผมขอบคุณครับ